นี้คนที่คุณรักเขาคิดถึงคุณไหม เรามาถามพลังงานกันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คนที่คุณรักเวลานี้เขาคิดถึงคุณไหม เป็นดวงแรนดอมนะ เป็นคลิปโดยรวมนะ เขาคิดถึงคุณไหม วันนี้คนที่คุณรัก สามใบนะ คนคนนี้เขายังรู้สึกดีกับคุณไหม ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนนี้จะชิวๆ เขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้ The Lover เขารักคุณนะ เขาคิดถึงคุณ เขารักคุณ คุณรักเขา เขาอยากจะเดินทางมาคุณนะ The Chariot เขาอยากจะมีการเดินทางมาคุณนะ คนคนนี้ คนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาคิดถึงความเป็นครอบครัวกับคุณด้วยนะ เขาอยากสร้างครอบครัวคุณ เขาอยากมีความสุขกับคุณ เขาอยากมีครอบครัวที่มั่นคงกับคุณนะ คนคนนี้เขารักคุณนะ The Lover เขาคิดถึงคุณตลอด เขารักคุณนะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆเหมือนกัน